สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับผมมาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับล่าสุดนะครับจอร์จินโญ่นะครับก็ยังคงไม่คืบหน้านะฮะกับกับการเซ็นสัญญาครั้งใหม่นะครับต่อสัญญานะกับเชลเชลซีนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเอเจนต์ของจอร์จินโญ่ก็ออกมาเร่งแล้วนะครับบอกว่าก็มี deadline ให้อยู่นะครับว่าถ้าเชลซีเนี่ยไม่รีบ ทำสัญญานะครับให้จอร์จินโญ่เนี่ยเซ็นต่อนะครับในเร็วๆนี้นะครับตัวตัวจอห์นโยเองอาจจะต้องย้ายนะครับแล้วก็ตัวนาโปลีเนี่ยสโมสรนะสโมสรเก่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะอ้าแขนรับเขากลับไปด้วยเช่นกันนะฮะแต่ถ้ามีกรณีหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดตัวนาโปลีเนี่ยขาดสภาพคล่องในเรื่องของการจ่ายค่าตัวนะเงินเดือนนะครับเรียกว่าค่าตัวค่าแรงนะฮะของจอห์นโยนะครับก็ยังมีสโมสรที่สนใจจอห์นโยอีกนะครับเช่นนิวคาสเซิลอะไรอย่างเงี้ยครับที่สามารถที่จะดูแลจอห์นโยได้สบายๆนะครับผมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่เชลซีนะครับว่ายังต้องการจอห์นโยหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูนะครับจอห์นโยจะย้ายหรือเปล่าครับโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับเมื่อคืนครับผมเจมี่เรดแน็ปป์นะครับออกมาพูดนะครับถึงตัวกุนซือนะฮะอันโตนิโอคอนเต้นั่นเองนะครับบอกว่าตัวของเจมี่เรดแน็ปป์เองเนี่ยยอมรับนะครับว่าคอนเต้เป็นเป็นกุนซือนะครับอ่าที่เก่งนะครับมีความฉกาจแหละคนหนึ่งด้วยผลงานการันตีหลายอย่างนะฮะแต่ว่า รอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เข้าข้างเพราะว่าคอนอ่าตัวคอนเต้เองเนี่ยออกมาขู่สโมสรนะครับว่าถ้าเขาไม่ได้ให้ตัวนักเตะเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับไม่ได้งบประมาณที่จะซื้อนักเตะ ดังๆเข้ามานะครับเขาจะยกเลิกสัญญาในการเป็นกุนซือของสเปอร์นะครับผมตัวตัวเขามองว่าสเปอร์เนี่ยได้นักเตะดีๆไปพอสมควรแล้วนะครับได้ไปเยอะแล้วนะครับในในฤดูกาลที่แล้วนะครับมันถึงเวลาที่เขาต้องใช้กลิ่นของตัวเองบ้างแล้วนะครับสำหรับคอนเต้นะครับไม่ใช่ว่าจะมาเรียกร้องตีโพยตีพายตลอดเวลานะเขามองว่าจะบอกว่าสเปอร์ไม่ได้งบเลยไม่ใช่นะครับเพราะว่านักเตะได้ไปเยอะแล้วในมุมมองของเจมี่เรดแน็ปป์นะออกมาพูดอย่างนี้นะครับก็ต้องมาดูนะว่าคอนเต้นะจะกับสเปอร์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเก้าอี้ว่างจะเป็นใครเข้ามานะครับแต่ว่าคอนเต้เราจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าเขาเป็นสายที่แบบว่าไม่อยู่สโมสรไหนยาวนะจากประสบการณ์ที่เราเราเห็นเขาคุมทีมนะเขาจะอ่ามาอยู่ที่นี่แล้วก็จะแป๊บๆก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเป็นกุนซือมือปืนอะไรประมาณนี้นะสำหรับคอนเต้ครับ โอเคครับยังต่อกันที่สเปอร์นะเพราะเมื่อคืนฟอร์มดีมากๆนะครับเขาก็มีการออกมาพูดนะครับว่าแกมโซเนสกับเจมี่เรดแน็ปป์เนี่ยเมื่อคืนนะเขาเขาได้วิเคราะห์ฟุตบอลด้วยนะครับเขาบอกว่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่โชคดีมากๆที่มีนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนนะครับเพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนอยู่ในทีมเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเนี่ยทีมคุณสามารถจะ ชนะได้นะครับด้วยนักเตะมหัศจรรย์แบบนี้นะครับก็อันนี้เห็นด้วยนะครับส่วนตัวผมเองนะเพราะว่าแฮร์รี่เคนเมื่อไหร่ที่เขาแบบร่างทองนะก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับเป็นนักเตะกองหน้าที่อยู่อันดับท็อปนะครับของโลกใบนี้นะผมผมมองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเคนเนี่ยค่อนข้างที่จะยิงได้โหม่งได้และยิงไกลได้ก็ครบเครื่องนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับเมื่อไหร่ที่เขาที่แบบว่าเข้าฝักนะฮะอันนี้ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับแล้วเมื่อคืนเขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะยิงไปถึงสองประตูด้วยซ้ำนะครับทำให้สเปอร์เนี่ยกลับมานะฮะ คว้าสามแต้มได้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นทำให้โมเมนตัมของทีมเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ ในการที่เอาชนะครั้งนี้ไปได้นะครับผมก็ต้องมาดูต่อไปครับสำหรับสเปอร์ครับ โอเคครับข่าวต่อไปนะครับอูไนนะครับเอเมรี่นะครับ เจ้าเขาเรียกว่ากุนซือนะฮะ เป็นกุนซือสำหรับถ้วยเล็ก <laughs> ที่ว่าครองแชมป์ถ้วยเล็กมาตลอดนะฮะก็คนนี้เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่สโมสรแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็ตอนนี้แอสตันวิลล่าก็ฟอร์มน่ากลัวขึ้นนะผมผมมองว่าพออูไนเอมิลี่มาเนี่ยทีมค่อนข้างจะน่ากลัวขึ้นเลยนะ เมื่อคืนนะก็ทำเสมอได้นะครับ เขามองว่าการเสมอครั้งนี้ทำให้ กระตุ้นลูกทีมนะครับช่วยเพิ่มโมเมนตัมให้ลูกทีมเนี่ยมีสมาธิกับเกมมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เสมอกับวูฟได้นะฮะก็ต้องค่อยๆปรับนะครับสำหรับผมนะแอสตันวิลล่านะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยนักเตะหรือก่อนที่เขาจะเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ เห็นฟอร์มมันอยู่นะฮะว่าตอนที่สตีเฟนเจอราร์ดคุมทีมนะครับก็ค่อนข้างที่เป๋พอสมควรเลยนะครับ ก็พออูไนเข้ามาก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ ยังไงก็เอาให้รอดจากโซนตกชั้นให้ได้ก่อนนะครับ อย่าไปหวังไกลเกินนั้นนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับ โอเคครับ มาที่ข่าวสุดท้ายนะครับข่าวนี้หลาย ๆ คนนะครับ ชาวเดอะค็อปหงส์แดงของเรานะก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเลยนะสำหรับเวอร์จิลฟานไดนั่นเองนะครับ หลังจากที่เจ็บนะจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกมาจากครึ่งครึ่งแรกนะฮะก็ล่าสุดมีข่าวนะครับว่าอาจจะต้องพักมีสิทธิ์นะที่จะพักยาวเลยนะครับพอสมควรเลยนะฮะ แต่ที่สำคัญคือยาวมีมีวิเคราะห์นะครับ มีข่าววงในออกมาบอกว่าเขาอาจจะ มีสิทธิ์ที่จะหมดสิทธิ์ในการที่เล่นเจอกับเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดนะฮะก็ต้องมาดูกันนะครับว่าว่าเวอร์จิลฟานไดค์จะกลับมาได้หรือเปล่า อันนี้ผมมองว่าสำคัญมากเลยนะในสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มตอนนี้กระสับกระส่ายใช้ได้เลยนะครับ เขาต้องการผู้นำนะฮะที่อยู่ในทีมเพื่อที่จะกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับ ให้มีสมาธิได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเมื่อทีมที่กำลังแย่หรือทีมที่กำลัง เราสังเกตนะครับ ทีมไหนที่กำลังลำบากกำลังแย่เนี่ยมักจะเจอแบบนี้ซ้ำเติม <laughs> ซ้ำเติมเรื่อยๆนะครับ อันนี้อยู่ที่โค้ชนะครับ เจอร์เก้นคล็อปป์จะแก้ปัญหายังไงนะครับ ถ้าฟานไดค์ต้องเจ็บยาวๆนะครับ ผมก็ต้องมาเอาใจช่วยกันกันนะครับสำหรับฟานไดค์นะครับของลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie live thailand ครับวันนี้บุ๊กลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ